โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้อยู่การอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ patch ใหม่ของ ROV ที่กำลังจะปรับเข้ามาในซีซั่นที่ 35 นี้กันนะครับของไต้หวันเนี่ยปรับไปแล้วนะครับวันที่2นะของไทยก็น่าจะปรับในอาทิตย์ต่อมานะครับหรือเป็นวันที่ 9 เดือน 7 นี้กันนะครับว่ามีอะไรปรับกันไปบ้างนะครับมารับชมกันเลยขอโปรยคร่าวๆนะก็จะมีฮีโร่ใหม่เข้านะครับมีไอเทมใหม่แล้วก็มีการปรับ balance ฮีโร่นิดเดียว spell ใหม่นิดนึงนะครับโอเคนะมารับชมกันเลยนะเราขอเริ่มที่ตัวของ balance ฮีโร่ก่อนนะครับเพราะคนน่าจะสนใจกันเยอะสุดนะครับมีฮีโร่ใหม่อย่างโกวาล่านะครับอยู่ไหนโกวาล่าไปแล้วนี่นะครับโกวาล่าตัวใหม่ก็เป็น My ID ใน HOK นะครับ Import skill มาเกือบเหมือนเดะนะครับเกือบเหมือนเดะเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับแค่นี้เดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อนะครับโอเคสำหรับ balance ฮีโร่นะแทบไม่ค่อยปรับอะไรเลยนะสับทอนนะครับปรับใหม่นะครับ skill 1นะครับถ้าเกิดยกเลิก skill นะปกติจะ reset cooldown ด้วยทำให้ cooldown ต้องนับใหม่นะครับอันนี้ไม่นับ cooldown แล้วก็แค่เปลี่ยนกระสุนออกเฉยๆพลังงานก็จะไม่เพิ่มไม่ลดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ใช้ energy ในระยะเวลา 6 วินะครับก็จะเติมพลังงานให้ได้เนาะก็ทำให้ตัวของทอนเล่นง่ายขึ้นหน่อยนะครับเวลาที่แบบอยู่นอก fight มันก็เติมกระสุนได้ไม่จำเป็นว่าต้องเคลียร์กระสุนออกนอกปืนก่อนก็จะเล่นง่ายมากขึ้นทำให้แบบไม่ต้องสู้ปุ๊บ energy ก็เต็มแต่จุดเด่นที่ดอนมองว่าปรับ buff มาในส่วนของทอนก็คือท่า2ท่า2ของทอนนะครับเวลา dash ยิงตัวของทอนเนี่ยมันต้องใช้ energy ถูกไหมแต่ถ้าเกิดตัวของทอนเนี่ย energy เต็มตอน dash นะครับ cooldown ของท่า2ก็จะลดลงนะครับ 0.5 วิทุกๆ 40 พลังงานที่ใช้ไปนะครับอันนี้ดอยไม่ชัวร์ไงว่าทอนมี energy 200 หรือ 100 นะครับถ้าดอยจำไม่ผิดมันน่าจะมี 200 นะถ้า 200 ก็จะลด cooldown ท่านี้ได้ประมาณ 4 5 20 ก็น่าจะลดได้ประมาณ 2.5 วิก็ถือว่าทำให้ท่า2เนี่ย cooldown น้อยลงนะตอน dash ยิงแบบ energy เต็มซึ่งดีมากเพราะปกติเนี่ยตัวของทอนเนี่ยเวลามัน dash เนี่ยมันจะเติม energy ให้นะครับซึ่งถ้าเกิดอันเนี้ยมัน dash ตอน energy เต็มมันก็จะมีประโยชน์มากขึ้นนั่นเองนะปกติเนี่ยคนจะพยายามยิงให้ครบ max ก่อนแล้วค่อย dash ยิงถูกปะแต่นี้ก็จะเล่นง่ายขึ้นนะก็คือ dash ตอนไหนก็ได้นะครับก็ทำให้ตัวของทอนก็เล่นง่ายขึ้นนะครับแปลง่ายๆอย่างนี้ละกันต่อมาครับในตัวของ แอนเนตครับโดน nerf กันไปนะครับในส่วนของท่า1เนี่ยเบาลงนะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเวลแรกหายไป 10 หน่วยนะครับเหลือ101เวลสุดท้ายหายไป 20นะครับสเกลเนี่ยหายไปอีก 2% นะครับเพิ่งเก่งมาแท้ๆตอนนี้โดน nerf แล้วระยะเนี่ย nerf เมตรหนึ่งเลยนะครับเมตรหนึ่งจาก 9 เมตรนะครับเหลือ 8 เมตรในระยะไล่ก็ 8 เมตรก็สั้นลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วท่า2เนี่ยก็ nerf ลงไปอีกเมตรหนึ่งเหมือนกันก็ดอยคิดว่าระยะท่า1บวกท่า2เนี่ยก็น่าจะหายไปราวๆ2 เมตรได้นะครับก็ใกล้ขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันน่าจะไกลกับตัวของ UA ไม่เยอะนะครับไม่เยอะแล้วเมื่อก่อนเนี่ยไกลกว่าเยอะเลยคือแบบ UA เนี่ยกว่าจะเดินมาปาโดน slow ไปแล้วหลายทีเนาะตอนนี้ก็ทำให้ตัวของ แอนเนตน่าจะป่วนน้อยลงนะดอยคิดว่าน่าจะเล่น mage ยากขึ้นนะด้วย base damage ที่ลดลงไปสเกลก็ nerf ลงไปอีกนะเบาขึ้นอีกนะครับปัจจุบันก็ยังแรงกับอากอนี่อยู่เนาะแล้วก็ ulti ก็ยังป่วนอยู่นะครับแต่ว่าการ nerf ไอระยะ 2 อันเนี้ยน่าจะทำให้ตัวมันเล่นยากมากระดับหนึ่งเลยนะสำหรับแอนเนตนะครับปัจจุบันนะก็ต้องรอดูนะแต่ดอยมองว่ามีโอกาสตก tier สูงเหมือนกันนะครับสำหรับแอนเนตนะครับประมาณนี้ต่อมาครับอย่างเคนครับมีการ buff cooldown ให้วิหนึ่งดื้อๆเลยนะครับในส่วนของท่า1เนาะก็คือใช้ท่า1ไอชกรอบตัวเนี่ยได้ไวขึ้นนะครับก็ลดไปวิหนึ่งง่ายๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ damage ก็ดอยมองว่าเหมือนเดิมนะครับมันเพิ่ม base มานิดนึงนะเวลแรกเพิ่มมา25เวลสุดท้ายเพิ่มมา 50 หน่วย แล้วก็ลดสเกลลงไป 5% ในทางหลักการก็คือแรงขึ้นช่วงต้นเกมนิดหน่อย ในส่วนของสเกลก็แทบไม่ปรับ ดอยคิดว่า damage อ่ะเหมือนเดิมไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ แต่ว่า cooldown ลดลงวินึงก็ดีขึ้นครับดีขึ้น แต่ก็ดอยมองว่าไม่ได้เก่งขึ้นเท่าไหร่ไม่ได้มีผลอะไรเยอะนะครับ ส่วนของลาวิวเนี่ยโดน nerf base damage ลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับเวลแรกเนี่ยหายไปถึง 25 หน่วยเลยเวลสุดท้ายเนี่ยหายไป100หน่วยเลยนะครับแต่ว่าได้สเกลเพิ่มมา 20%แทน ซึ่งสเกลของไอตัวลาวิวเนี่ยเป็นสเกล AD เนาะเพราะงั้นมันรวมกับ base damage ด้วยเพราะงั้นมันก็เลยเหมือนลดไม่จริงขนาดนั้นนะครับก็คือยังมี 20%ที่เพิ่มขึ้นมามาบวกในส่วนที่หายไปอยู่สมมติพลังโจมตี base มันประมาณ 300 300 ก็ได้ base คืนมาประมาณ 60 นะครับในส่วนของ skill ก็ยังพอทดแทนได้บ้างแต่อย่าลืมว่า patch นี้เนี่ยลาวิวจะได้ตัวของดาบสายฟ้ามา buff ในช่วงต้นเกมเนาะมันก็จะเก่งขึ้นนะครับก็ลองรอดูว่าสับลาวิวกับดาบสายฟ้าจะเก่งแค่ไหนนะครับแต่ว่าท่าหนึ่งมัน nerf ลงไปในส่วนของ base damage นะแต่ว่า late game มายิงแรงกว่าเดิมนะครับประมาณนี้สำหรับเอมิลี่ครับได้รับการ buff ครับ base damage มานิดหน่อยสเกลอีกนิดหน่อยนะครับ base damage ได้มาเพิ่มจาก 60ถึง110 กลายเป็น 75ถึง150ก็สุดท้ายเพิ่มมาถึง 40เลยนะเพิ่มมาเยอะอยู่นะครับแล้วก็ใช้ได้ 2 ทีด้วยมันเป็นท่าเตะท่า2เนาะแล้วก็สเกลเนี่ยเพิ่มมา 5%กลายเป็น 45%นะก็ค่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆนะเอมิลี่นี่แอบ buff มานานแล้วนะครับก็ต้องรอดูว่าเมื่อไหร่มันจะเก่งแอบ buff มาบ่อยแล้วนะฮะอ่ะประมาณนี้สำหรับ patch นี้ balance ฮีโร่สั้นๆนะไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะสำหรับ balance ฮีโร่โอเคดอยขอมาเริ่มที่ไอเทมกันบ้างดอยว่าคนน่าจะสนใจกันเยอะในเรื่องของไอเทมปรับใหม่นะครับไอเทมปรับใหม่นะเอาชิ้นแรกเลยที่ดอยบอกว่าน่าสนใจนะก็คือตัวของผ้าคลุมสายเวทนะครับชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ 2,160 นะราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ 2,000 กับบวกอีก 160 นะครับนิดนึงแต่ stat เนี่ยถือว่าดีมากนะได้พลังเวทมาเบื้องต้นนะ120นะครับแล้วก็ได้เลือดมา 900นะครับก็เลือดเยอะนะพลังเวทเยอะยังไม่พอนะสิ่งที่คุณจะได้ต่อจากนี้นะก็คือคุณจะได้เป็นตัวของพลังเวทเพิ่มเติมนะครับ26 หน่วยถึง 40 หน่วยนะครับบวกด้วยกับโบนัสเลือดนะครับอีก 2%นะครับเป็นพลังเวทมากสุดนะครับที่พลังเวทเราจะเพิ่มจากส่วน passive นี้ได้เนี่ยคือ 100 หน่วยนะครับก็คือถ้าเกิดเรามีเลือดบวกหลังนะครับอันนี้คือบวกหลังนะครับมีเลือดบวกหลังรวมเกิน 3,000 ไอ้เลขเขียวๆที่บวกหลังเนี่ยเกิน 3,000 คุณก็ได้รับ passive นี้เต็มๆนะครับก็คือพลังเวทบวกเกือบ101ก็คือรวมจาก base ที่ได้มา 120เนี่ยก็จะกลายเป็น 220 นะครับเป็นไง stat ก็ดูน่าสนใจขึ้นใช่ไหมยังไม่พอครับคุณจะได้ค่าเจาะเวทนะครับเป็นหน่วยนะฮะ32ถึง60 หน่วยนะครับบวก 3% เหมือนเดิมและค่าเจาะเวทนี้ก็จะได้รับเท่าเดิมนะครับมากสุดถึง 150 หน่วยนะครับอ่ะแปลง่ายๆเลยถ้าเลือดบวกหลัง 3,000 ก็คือไอเทมมันให้เลือดมา 900 แล้วถูกไหมเพราะงั้นมันขาด max เลือดอีก 2,001 นะครับเราออกไอเทมเวทสัก2ถึง3ชิ้น ก็จะได้รับเลือดพอดีทำให้ตัวของเราได้ค่าเจาะเวทเยอะนะครับได้ค่าพลังเวทก็เยอะ ถ้าเกิดไอเทมชิ้นนี้ได้เต็มๆก็ได้พลังเวท 220 เลือด 900 ถูกไหมได้เจาะเกราะอีก 150 นะครับเจาะเวทอีก 150 เยอะมากนะครับเยอะมากเหมือน Evil Secret เลยก็มองว่าเป็นไอเทมแท้งสายเวทที่เก่งมากนะครับหลายๆตัวน่าจะอยากออกกันไม่ว่าจะเป็นไฮโนลอริออนจินน่าอะไรก็ตามลอเลียวอะไรเงี้ยได้ใช้ชิ้นนี้เดาว่าดีมาก stat ดีเลือดเยอะข้อเสียอย่างเดียวที่ไอเทมชิ้นนี้ไม่มีก็คือเลด cooldown นอกนั้นคือไอเทมชิ้นนี้คือตอบโจทย์มากไม่ว่าจะเป็นสาย damage สายแท้งอะไรอย่างงี้คือมันดีมากเพราะว่ามันได้เลือดเยอะมากนะครับแล้วก็เจาะเวทที่ให้ค่อนข้างเยอะแถมมี scaling ให้ด้วยดอมว่าดีนะครับดีเป็นไอเทมที่ดีมากๆออกประมาณชิ้น 3 ชิ้น 4กำลังดีมากๆเลยสำหรับชิ้นนี้นะครับ Richman Shop เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บรับเงินคืนเป็น Richman Coin พร้อมเติมเกมแบบผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชนะให้เลือกเติมมากมายทั้งบนเว็บและบนไลน์เติมคูปองบนเว็บเข้าไวไม่เกิน 5 ทีที่ Richman Shop นะครับไปรับชมคลิปกันต่อได้เลย มาต่อที่แหวนชิ้นต่อไปครับเป็นแหวน feeling เหมือนเคียวอะไรอย่างงี้นะแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะชิ้นนี้ครับได้พลังเวท 180 นะครับลด cooldown 5% max เลือด 600 max mana อีก 300 passive ครับเมื่อโดน damage เลือดต่ำกว่า 30% จะทำการล้าง CC ตัวเองทันทีนะครับแล้วก็ได้โล่นะครับ500 ถึง 1,000 บวก 100% พลังเวทนะครับบวก 8% max เลือดก็ถามดอยโล่ก็ประมาณโล่เหมือน Sacred Protection นะครับไม่ได้ใหญ่มากนะมันเป็นแค่ประมาณแบบ500 ถึง 1,000 บวกพลังเวท 100% เวท 500สมมติเวท 500 ก็ได้โล่มาแบบ1,000 2,000อะไรเงี้ยคือไม่ได้เยอะมากแบบไม่ได้แบบโล่เด้งแบบทีเดียวเต็มนะครับก็คือพอใช้งานได้เฉยในเรื่องของโล่นะฮะซึ่งพอโล่เด้งปุ๊บก็จะวิ่งเร็วขึ้น 30% ด้วยอยู่ 4 วิ cooldown ค่อนข้างนานอยู่ที่ 75 วินะครับในความเปรียบเทียบเนาะตัวไอเทมชิ้นนี้จะเทียบเท่ากับตัวของฟอสการ์ดโดยมองว่าฟอสการ์ดดูใช้งานง่ายกว่านะครับเพราะว่ามันได้เกราะเลยทันทีอึดเลยทันทีแถมได้เกราะ 2 แบบด้วยไอตัวเนี้ยไม่มีค่าการ damage อะไรเลยเพราะงั้นมีแต่โล่ขึ้นมาให้บวกกับ cooldown ค่อนข้างนานเนาะคือดอยมองว่ามันใช้งานค่อนข้างยากพลังเวทก็กลางๆแล้ว cooldown ก็กลางๆด้วยคือถ้าเรามันลด cooldown สัก 10% อาจจะน่าคิดใช่ไหมเลือดมันก็ให้มาแบบกลางๆแค่ 600 มันไม่ใช่ให้1,000อะไรเงี้ยแต่ว่า stat มันถือว่าแบบกลางๆเกินไปทำให้ถ้าเกิดเลือกจะออกดอยมองว่าออกของแบบฟอสการ์ดน่าจะคุ้มมากกว่าในการออกไอเทมชิ้นนี้เนาะมันดูไม่ค่อย synergy เท่าไหร่นะเพราะงั้นชิ้นนี้ดอยปัดตกนะครับอาจจะไม่ได้นำเสนอเท่าไหร่สำหรับชิ้นนี้เนาะสำหรับสายเวทนะครับอ่ะมาต่อชิ้นต่อไปกันบ้างอย่าง Holy นะครับ Holy Holy เรา buff มาน่าสนใจมากนะครับราคาเนี่ยโดนปรับลงมาให้เหลือแค่ 2,600 เนาะพลังเวทเนี่ยเหลือ 350 นะครับได้ลด cooldown มา 10% เอาโบนัส max เลือด 2,000 ออกนะครับก็หายไปเยอะเหมือนกัน ในตัวของ passive ใหม่ของตัวของ Holy Holy เนี่ยหนังสือเขียวเนี่ยดีมากนะครับเมื่อเราพลังเวทเพิ่มขึ้น 100 หน่วยนะครับได้รับค่าโบนัส damage แรงขึ้น 0.5% นะครับต่อพลังเวทที่เพิ่มขึ้น 100 หน่วยนะครับแล้วก็ได้รับค่ากัน damage 0.5% เท่ากันนะครับในค่ากัน damage นะอีก 0.5% นะครับสมมุติง่ายๆนะครับอย่างเช่นเรามีพลังเวทรวมแล้ว 1,000 หน่วยเราก็จะกัน damage ได้ 5% แล้วก็ทำ damage แรงขึ้น 5% ก็ถือเป็นไอเทมที่ดีมากนะบวกกับ base stat มันให้ค่อนข้างเยอะนะมันให้พลังเวทถึง 350 เลยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยมันราคา 2,900 ได้พลังเวท 400 ถูกปะแต่เมื่อก่อนน่ะไม่มีลด cooldown ครับแต่ตอนนี้มีลด cooldown มาให้เนาะทำให้เรามองว่ามันน่าจะออกในหลาย ๆ ตัวได้มากขึ้นนะครับบวกกับถ้าเกิดออกคู่กับเดเดมเนี่ยคอมโบนี้ก็จะแรงขึ้นไปอีกนะบวกพลังโจมตีแรงขึ้นนะได้การ damage แรงขึ้นด้วยนะสายแท้งก็ออกดีนะสายเวทก็ออกได้นะครับก็คือดีไหมสำหรับชิ้นนี้ดีไม่ดีอาจจะได้เห็นแบบชิ้นแรก ๆ กันเลยนะจากชิ้นนี้นะครับสำหรับหนังสือเวทนะครับมาต่อมาที่ตัวของ Evil Secret นะครับทำการ rework ใหม่นะครับได้ stat เป็นพลังเวท 140 นะเลือด 500 นะครับเมื่อใช้งาน skill โดนวงเล็บ skill ล้วนนะครับไม่มีตีธรรมดานะเมื่อใช้งาน skill โดนนะครับจะลดพลังเวทของเป้าหมายนะ 10%ก็คือทำให้อีกฝั่งเวทเบาลงนะครับ 10%อันนี้คืออันแรก อันที่ 2 คือลดเกราะเวทอีกฝั่ง 100 หน่วย 3 วินะครับก็คือเป็นไอเทมที่ช่วยลดเกราะเวทให้อีกฝั่งถามว่าสายเวทออกคุ้มไหม บอกตรงๆว่าไม่คุ้มนะ stat น้อยมากนะพลังเวทค่อนข้างน้อยนะได้แค่140 max เลือดก็ได้แค่500น้อยทั้ง2อย่างเลยราคาก็ถือว่าแพงอยู่นะถ้าลองเปรียบเทียบกับชิ้นนี้ก็ห่างกันแค่100 200นะไอตัวผ้าคลุมเขียวนะครับอันนี้ก็คือแบบแพงอยู่พอสมควรถามว่าตัวไหนออกแล้วดีก็คือ feeling แบบโรมมิ่งออกแต่ถามดอยโรมมิ่งเขาก็น่าจะไปออกพวกตัดเลือด slow อะไรอย่างนี้มากกว่าก็เลยเป็นไอเทมที่ดอยคิดว่าไม่น่ามีใครออกนะสับไอตัวของ Evil Secret เนาะมันดูใช้งานยากแบบสุดๆเลยนะสับชิ้นนี้ก็ต้องข้ามไปนะครับดอยคิดว่าข้ามเหมือนกันนะโอเคมาต่อที่ต่อมากันบ้างครับอย่างไอเทมสายกายภาพนะครับชิ้นแรกก็คือดาบดูดเลือดใหม่เป็นขั้น2ไอเทมดูดเลือดเนาะราคาอยู่ที่830ก็2เท่าของดูดเลือดอันเล็กได้ก็คือเอาดูดเลือดอันเล็กเนี่ยผสมกับมีดนะครับได้มาเป็นตัวของพลังโจมตี30หน่วยนะครับดูดเลือด 10% ก็ stat สวยนะค่อนข้างดีราคาถูกได้ passive ใหม่มาเมื่อเลือดต่ำกว่า 30% นะครับรีเลือด 400-600 ในระยะเวลา5วินะ cooldown 20วิเท่านั้น cooldown ค่อนข้างไวนะครับแล้วก็ในตัวของการรีเลือดเนี่ยรีเลือดค่อนข้างเยอะในช่วงต้นเกมนะคือเห็นผลชัดมากนะครับ400-600 ช่วงต้นเกมก็เหมือนได้ recovery ชัดๆมาทีหนึ่งนะครับซึ่งไม่โดนขัดได้ด้วยเนาะก็ค่อนข้างดีแต่ว่ามันต้องไม่ได้รีทันทีแบบตุ้มต้านะมันรีใน5วิเนาะเพราะงั้นถ้าเกิดเวลเต็มเนี่ยก็รีอยู่ที่วิประมาณ120นะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ทำให้ตัวของเรา sustain ได้ง่ายมากขึ้นนะครับก็ดอมองว่าเป็นไอเทมที่ดีมากถ้าเปรียบเทียบกับราคาแค่830เนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีแล้วก็ชิ้นเล็กเนาะสามารถออกเป็นขั้นกลางไว้ห้อยไว้ในระหว่างเกมได้เนาะทำให้ตัวของเราเล่นได้ง่ายมากขึ้นระหว่างเกมเนาะอย่าง jungle บางตัวที่รีเลือดไม่ค่อยเก่งดอยมองว่าออกมาก็ดีเหมือนกันนะมันทำให้แบบซัดเข้าป่าแล้วก็ฟาร์มเลือดได้ไวหรือแบบบางทีเราเลือดน้อยเนี่ยมันก็ได้ passive เนี่ยในการช่วย heal ด้วยเนาะ cooldown แค่20วิเนี่ยแบบเราแบบเข้า fight ทิศนึงออกมาก็ passive ก็ได้อีกรอบได้แล้วดอยมองว่ามันก็ดีเหมือนกันนะสำหรับ cooldown ที่ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับบอกเลยว่า jungle บางตัวอาจจะน่าออกนะราคามันถูกนะฮะประมาณนี้ต่อมาครับก็เป็นไอเทมไฮไลท์เหมือนกันนะครับอย่างค้อน slow เนาะไอเทมชิ้นนี้จะมาแทนตัวของเฮียวกะนะครับเฮียวกะจะเอาออกจากเกมไปเลยนะครับไอเทมชิ้นนี้นะครับราคาอยู่ที่ 2,060 หน่วยนะครับได้พลังโจมตี 60 หน่วย พลังโจมตีไว 30% แล้วก็เลือด 900 stat ถือว่า over มากนะครับแบบว่า over scale มากมีพลังโจมตีถึงต้อง 60 หน่วย ก็คือได้ครึ่งหนึ่งของไอเทมโจมตีทั่วๆไปแล้ว แล้วก็ความเร็วการโจมตี 30%เนี่ยถือว่าเยอะสุดๆแล้วนะครับเท่ากับพวกไอเทมตีไวทั่วไปเลยทารอนดาบสายฟ้าอะไรเงี้ยคือแบบตีเร็วมาก 30% นี่ถือว่าให้ตีเร็วมากนะครับแล้วก็เลือด 900 เนี่ยก็ max ในเรื่องของ stat max เลือดเลยคือพอๆกับพวกไอเทมแบบสายแท้งเลยแบบอีกนิดนึงก็ได้ของแทงแล้วก็คือ stat เลือดค่อนข้างเยอะนะครับ900 ในราคา 2,600 คือนับแค่ stat base stat เฉยๆถือว่าดีมากนะครับใครก็ตามที่ใช้ทั้ง3 stat นี้ดอยบอกเลยว่าน่าออกมากเนาะยังไม่พอ passive ที่ดีนะครับก็คือ passive ของมันครับเมื่อตีหรือ skill นะลดความเร็วการเคลื่อนที่อีกฝั่งได้นะครับ 5-10% นะครับก็คือดีมากเป็นไอเทม slow ที่ slow ได้เยอะกว่าเฮียวกะนะครับแต่ว่าไม่มีวิ่งเร็วให้นะแต่ถ้าโดน 2 ครั้งขึ้นไปนะก็ slow ได้ดีกว่าเฮียวกะแล้วนะครับบวกกับมันใช้ skill ก็ได้เนาะเฮียวกะเนี่ยบังคับว่าต้องตีธรรมดาเท่านั้นทำให้ตัวของชิ้นนี้เนี่ยค่อนข้างใช้งานง่ายนะในเรื่องของการ slow อ่ะยังไม่พอนะครับชิ้นนี้ครับมี passive แถมมาด้วย เมื่อโจมตีหรือ skill โดนนะครับทำการเพิ่ม damage ให้การโจมตีหรือ skill ครั้งนั้นนะครับ 240ถึง280 หน่วย บวกกับ 45%โบนัส AD นะครับเป็นกายภาพให้เป้าหมาย cooldown 3วิแปลเป็นไทยง่ายๆนะครับมันคือ Boomstick สายกายภาพนะครับอย่างเช่นเราเล่นแบบพวกชาลอตอะไรเงี้ยปา skill ไกลๆไปเนี่ยตอดปุ๊บมันก็จะมีโบนัส damage เด้งขึ้นไปให้เนาะทำให้การตอดแต่ละครั้งบางทีแรงขึ้นนะครับเดาว่าหลาย ๆ ตัวใช้งานคุ้มนะเหรอไฮยาเตะเงี้ยปาดาวกระจายไปไกลๆก็มีโบนัส damage ให้นะก็ถือว่าแรงพอสมควรเหมือนกันนะครับ 45%โบนัส AD เลยก็ช่วยทำให้การตอดหรือ skill เนี่ยแรงขึ้นได้นะถึงแม้ว่าจะไม่ออกพลังโจมตีเลยมันก็ได้บวกโบนัสถึง 280นะเยอะพอสมควรนะครับโดยรวมครับชิ้นนี้ดอยมองว่าเป็นไอเทมที่น่าออกมากนะครับใครก็ออกได้นะสายกายภาพออกได้หลายตัวมากนะ stat ดีเยี่ยมนะครับตีเร็วเลือดเยอะพลังโจมตีก็กลางๆนะ60 หน่วยไม่น้อยนะครับไม่น้อยเลยนะครับแล้วก็มีโบนัส damage ให้ด้วยนะเป็น Boomstick ได้ด้วย ข้อเสียข้อเดียวที่ชิ้นนี้ไม่มีคือไม่มีลด cooldown นะครับนอกนั้นในเรื่องของการ slow ก็ดีนะครับโบนัส damage ก็ดี stat ดีนะครับชิ้นนี้เราว่าน่าจะมีโอกาสโดน nerf พอสมควรเหมือนกันชิ้นนี้ค่อนข้างเป็น over stat นะครับสำหรับชิ้นนี้นะสำหรับค้อน slow นะครับประมาณนี้ต่อมาครับมาดูที่ตัวของดาบสายฟ้ากันบ้างดาบสายฟ้าปรับใหม่มา meta แน่นอนนะฮะสำหรับบางตัวนะดาบสายฟ้าราคาที่ 1,840 ราคามาค่อนข้างย่อมเยาเลยถูกมากนะครับแต่ stat ให้มาค่อนข้างน้อยนะได้ตีเร็วมา 35%นะครับวิ่งเร็ว 8%ก็ไม่ได้เยอะนะครับก็คือได้แค่ตีเร็วกับวิ่งเร็วไม่มีพลังโจมตีไม่มีเลือดไม่มีลด cooldown นะครับก็คือมาดื้อๆเลยตีเร็วล้วนๆนะครับจุดเด่นของมันนะครับก็คือเมื่อตีธรรมดานะครับคุณจะได้โบนัส damage 40-82 หน่วย อันนี้ไม่มีสเกลนะครับบวกกับเมื่อตีครบ 3 ครั้ง คุณจะได้รับโบนัส damage เป็นแบบสายฟ้าชิ่งนะครับ140-420 หน่วยนะครับเป็น damage เวทนะครับข้อดีคือมันไม่มีสเกลเลยในนี้นะครับเพราะงั้นต้นเกมไอเทมชิ้นนี้จะแรงมากๆนะครับแรงโคตรๆเลยนะครับแล้วฮีโร่ที่ยิงได้หลายนัดเนี่ยก็จะได้รับผลตรงนี้ค่อนข้างเยอะด้วย ไม่ว่าจะเป็นลาวิลอาเลน คาเฟนี่ ยอน อะไรเงี้ยใช้งานได้หมดเลย ไอตัวพวกนี้เนี่ยก็จะรับผลของดาบสายฟ้าค่อนข้างเต็มเม็ดเต็มหน่วย อย่างเช่น passive ของลาวิลเงี้ยยิง 3 ทีเนี่ยนอกจากได้โบนัส 40-80 หน่วยทุกครั้งแล้วเนี่ยครั้งที่3เนี่ยครบ 3 ครั้งเนี่ยก็ได้รับสายฟ้าชิ่งด้วยนะครับเพราะงั้นลาวิลช่วงต้นเกมหรือคาเฟนี่ช่วงต้นเกมเนี่ยจะยิงแรงสุดๆไปเลยนะครับไอเทมนี้มีข้อเสียเดียวอา late game อาจจะไม่ค่อยแรงเพราะว่ามันช็อตเบาและเป็น damage เวทด้วยใครที่เป็นสายกายภาพใช้มันก็อาจจะไม่ค่อยดีตรงที่มันไม่มีเจาะเวทให้เนาะอาจจะใครเป็นสายเวทใช้ก็อาจจะคุ้มหน่อยลองนึกภาพมาจ้าก็อาจจะใช้คุ้มก็ได้นึกออกไหมอะไรพวกนี้ก็ว่าไปนะครับซึ่งอย่างที่ดอยบอกไปนะครับไอเทมชิ้นนี้ก็จะทำให้ตัวที่ตีไวๆลาวิลไฮยาเตะหรือแบบอาเลนอะไรก็ตามใช้งานพวกนี้ช่วงต้นเกมเก่งขึ้นมากหลังจากออกไอเทมชิ้นนี้ได้ก็เป็นไอเทมที่ power spike พอสมควรเลยนะครับน่าออกมากๆสำหรับบางตัวแต่หลายๆตัวอาจจะไม่น่าออกที่มันตีช้าๆไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่สำหรับตัวตีช้าๆนะครับประมาณนี้ต่อมาครับอย่างดาบดูดเลือดครับได้รับการ buff ใหม่มาแต่ก็โดน nerf ลงไปในเรื่องของการดูดเลือดสายเวทเนาะเมื่อก่อนเนี่ยจะสามารถดูดเลือดแบบเวทแวมไพร์ได้นะครับอันนี้เอาออกไปด้วยนะครับ stat เนี่ยจะเปลี่ยนใหม่เป็นพลังโจมตี101ดูดเลือด 25% สายกายภาพนะครับแล้วก็ max เลือดอีก600 passive เหมือนกับไอ้ดาบขั้นต้นมันเลยนะโดยมองว่า passive มันยังถือว่าอ่อนไปหน่อยสำหรับไอเทมชิ้นเต็มนะครับแต่ว่าสำหรับ stat โดยรวมเนี่ยถือว่าดีมากเนาะเพราะว่ามันพลังโจมตี101ดูดเลือด 25% เลือดอีก600เนาะก็โดยมองว่ามันเป็นไอเทมที่ราคาค่อนข้างถูกเนาะแค่1,800นะครับแล้วก็ได้ stat เลือดด้วยมันเลยทำให้มัน trade ได้ดีมากขึ้นข้อเสียก็ยังมีอยู่ที่ตรงที่มันไม่มี cri มันไม่มีอะไรเนาะสายที่ชอบเล่น cri หรืออะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะออกธนูดูดเลือดแทนก็ได้แต่ดอยมองว่าถ้าเกิดเราเล่นชิวๆไอเทมชิ้นนี้ก็จะดีเรื่องได้ max เลือดเนาะแล้วก็ราคามันถูกดอยมองว่ามันเหมาะสำหรับการออกไอเทมแบบ snowball เนาะถ้าใครแบบเงินนำอยู่หน่อยๆอยากได้ไอเทมดูดเลือดมาใช้ต้นเกมอะไรเงี้ยดอยว่าดาบดูดเลือดค่อนข้างดีกว่าช่วงต้นเกมเยอะมากๆนะครับประมาณนี้อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้คร่าวๆสำหรับไอเทมใหม่ก็มีเสื้อคลุมอันใหม่ของสายเวทนะครับหน้าออกนะเจาะเวทเยอะนะสำหรับสายแทงเวทนะแหวนนะครับเป็นเคียวของสายเวทนะไม่น่าออกเท่าไหร่นะครับหนังสือเขียวนะครับดีขึ้นมากนะครับเอาพลังชีวิตออกก็จริงแต่ว่าแรงขึ้นมากแล้วก็อึดขึ้นมากด้วย Evil Secret ไม่น่าออกนะครับ <laughs> ดาบดูดเลือดเล็กก็น่าออกมากขึ้นนะค้อน slow น่าออกนะครับดาบสายฟ้าก็น่าออกมากสำหรับสายตีเร็วแล้วก็ดาบดูดเลือดก็น่าออกสำหรับสาย snowball นะครับประมาณนี้แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่จะพูดถึงก็จะมีเรื่องของ minion ใหม่นะครับที่จะมาข้างป้อมแรกเนาะครับป้อมแรกป้อมที่1นะครับมันจะมี creep ตัวใหม่โผล่ขึ้นมานะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเพิ่มกองใหม่ขึ้นมาได้รับเงิน 55 หน่วยนะครับแล้วก็ XP 55 หน่วยนะครับแล้วเขาก็จะ nerf creep กองอื่นๆที่เป็นกองเล็กนะครับไม่ใช่กอง buff นะลงไปนิดหน่อยได้เงินลดลงได้ XP ลดลงเนาะแต่โดยรวมแล้ว XP ของป่าแล้วก็เงินของป่าก็จะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับนิดนึงทำให้ป่ารวยขึ้นนิดนึงนะครับถ้าฟาร์มครบทุกกองเนาะประมาณนี้เปลี่ยนรูปลักษณ์ Vanguard โดยไม่นับแล้วกันนะครับเราไปต่อที่อีกอย่างหนึ่งก็คือมี spell ใหม่มา spell ใหม่เนี่ยค่อนข้างเป็น spell เฉพาะซีซั่นนะครับก็คือหมดซีซั่นนี้ก็จะเอา spell นี้ออกจากเกมนะครับเป็น spell ประจำซีซั่น spell นี้เนี่ยบอกว่าเมื่อเราอยู่ใกล้ป้อมหรือป้อมที่แตกไปแล้วนะครับคุณจะสามารถ summon เป็น unit creep ขึ้นมาได้ไอ unit creep เนี่ยมันก็จะวิ่งตามเลนไปปกตินะครับแล้วก็จะแจกโล่ให้เพื่อนร่วมทีมที่เป็นฮีโร่ในระยะนะฮะไอ unit creep เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันตีไกลนะครับระยะตีเนี่ยอยู่ที่ 7.5 เมตร คือตีเท่าป้อมเนาะแล้วก็วิ่งช้านะ340 เลือด3,200นะครับ stat ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตีแค่ 60 หน่วยเองแล้วก็มี passive หนึ่งนะบอกว่าเมื่อมีไอหุ่นยนต์เนี้ย2ตัวอยู่ระยะเดียวกัน 2 ตัว มันก็จะฟิวชั่นกันได้นะทำให้เลือดเพิ่มขึ้น 25%นะครับแล้วก็ตีแรงขึ้นนะครับกลายเป็นตี 2 ครั้งครั้งละ 75%ก็ 150%เนาะแต่สิ่งที่ทุกคนต้องรู้ว่ามันฟิวชั่นกันได้ก็จริงแต่ว่า cooldown ในการเรียกมันเนี่ย90 วินะครับก็คือถ้าเกิดเราไม่หยิบมา 2 คนโอกาสที่มันฟิวชั่นกันได้ก็แทบจะไม่มีเลยนะครับบวกกับมันเนี่ยแจกโล่ให้เพื่อนได้นะครับ100 หน่วยนะครับบวก 3% max เลือดของเพื่อนร่วมทีมนะครับทุกๆ 3 วิอยู่ได้ 6 วิเนาะก็โล่ก็ไม่ได้หนามากโล่แบบวงอันเล็กๆครับ100บวก 3%ก็คือโล่ประมาณ4%อะไรเงี้ยดอยมองว่าไม่ได้ใหญ่มากก็เฉยๆอะสำหรับ spell นี้โดยรวมดอยมองว่าเป็น spell meme นะ spell meme จริงคือแบบมันแบบถามว่าเอาใช้ตีป้อมแต่ว่าเฉยๆอะเราใช้อย่างอื่นน่าจะตีป้อมได้ดีกว่าหรือเปล่านะครับใช้ฮิวอะไรเงี้ยก็อาจจะตีป้อมได้ดีกว่าหรือเปล่าคือถ้าถามดอยมันเอามาใช้เพื่อตีป้อมเฉยๆดอยเฉยๆกับ spell นี้นะแต่ถ้าเอามาใช้เพื่อการอื่นอาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะครับต้องรอดูว่าไอ้โล่ที่มันใช้มาเนี่ยดีแค่ไหนมันแบบ stack ได้เยอะแค่ไหนด้วยต้องรอดูเหมือนกันเพราะว่าถ้าถามดอยในเรื่องของการใช้งานมันเฉยๆในเรื่องของการเอามาแทงป้อมเนี่ยเฉยๆมากนะครับเลือดแค่3,200เองแลกกับ flicker หรืออะไรที่สำคัญสำคัญเนี่ยไม่น่ามีประโยชน์มากนักนะครับต้องรอติดตามนะครับสำหรับ spell นี้สำหรับฮีโร่ใหม่ดอยยังไม่พูดถึงแล้วกันนะรอพูดตอนมันออกมาเลยนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับก็โดยสรุปก็แอนเนตโดน nerf หนักนะครับตัวของทอน buff มาเยอะพอสมควรเคน buff นิดนึงลาวิวเก่งขึ้นเพราะดาบสายฟ้านะแล้วเอมิลี่ก็ buff นะครับคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับ patch นี้นะครับครับก็เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะ ส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับเราเจอกัน